สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้เนก็อยู่ที่ ฟอร์ด Auto Gallery นะคะ เราจะมีรถกระบะนะคะมารีวิวนะคะ เป็นกระบะรุ่น Ford Ranger รุ่น XL Plus นะคะ ซึ่งเป็นรถกระบะ 4 ประตูที่ราคาค่อนข้างจะประหยัดมากๆเลยค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ให้แรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชุดแต่งสไปเดอร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ จะเป็นชุดแต่งสไปเดอร์ซึ่งจะเปลี่ยนนะคะ ยกของเก่าออกทั้งหมดเลย แล้วเราก็ใส่ชุด F150 แบบสไปเดอร์เข้าไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็ยังทำในส่วนของ ไฟค่ะ ไฟหน้าของเรานะคะ เราทำเป็นไฟหน้าแบบ Mustang ซึ่งเป็นไฟหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปนะคะ เราก็จะจัดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ซึ่งก็จะทำเป็นสีดำด้านตัดดำเงานะคะ พร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกนะคะ ซึ่งเป็นคำว่า Ranger นะคะ สีเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะที่เราเพิ่มเติมนะคะ กับคันนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็น ไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกนะคะ เราจะใส่เป็นไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ย เด่นมากๆเลยค่ะ พร้อมกับไฟนะคะ เป็นไฟ Mustang แบบ Red Eye นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีไฟโคมสีแดงอยู่ตรงนี้ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราเปิดไฟขอทางอยู่นะคะ ก็จะเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ไฮไลท์ก็จะมีแบบล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กลายนะคะ เป็นลาย Fuel นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นลายเดียวกับเอเวอเรสต์นะคะ ที่เราใส่กันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อมกับ ในส่วนของยางนะคะ ยางก็จะเป็นยางแบบมอนเตอร์นะคะ เป็นยาง AT นะคะ ซึ่งก็จะเป็นยางออฟโรดนะคะ ที่วิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเองค่ะ ลายสวยๆแบบนี้นะคะ เรามีให้เลือกหลายแบบนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนก็ทักเนเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคันนี้เนก็ ต้องรีบรีวิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ จะไปทำการส่งมอบคุณลูกค้าที่ต่างจังหวัดกันแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับไฮไลท์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตนะคะ ซึ่งก็จะเป็นครอบกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นั่นเองค่ะ เพิ่มความ ทัศนวิสัยในการขับขี่ให้รถคันนี้ดู ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็หล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟเลี้ยวที่มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับ โลโก้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า 2.2 นะคะ เป็น 6 สปีด นั่นก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันนะคะ รอบๆคันนะคะสำหรับคันนี้ก็ใส่ราวหลังคาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ เบ้ารองมือจับเป็นสีดำด้านค่ะ ฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มขนาด 60% รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะแบบเป็นฟิล์ม AA เซรามิกฟิล์มนะคะ แล้วก็ กันสาดค่ะ ติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เราติดตั้งให้เพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้ก็ใส่ในส่วนของ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เรามีให้เลือกหลายแบบหลายลาย คุณลูกค้าก็สามารถ request เข้ามาได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นลายแบบไหนนะคะ แล้วก็สำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น roll bar นะคะ เป็น roll bar Outlander นั่นเองค่ะ เอาคำว่า Outlander ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับ ไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 ซึ่งอยู่ทางด้านบนด้านนู้นเลยนะคะ เวลาเราเบรกก็จะทำให้รถคันหลังเนี่ยมองเห็นความชัดเจน แล้วก็มองเห็นรถของเราได้มากยิ่งขึ้น ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ กับเจ้า กระบะ Ford Ranger ของเราคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น XL Plus นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ประหยัดแล้วก็คุ้มที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับไฟค่ะ เราเปลี่ยนไฟยกเซตให้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไฟ LED แบบนี้แบบเพิ่มความแบบดุแล้วก็ความหล่อให้เจ้ารถคันนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ฝาท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นงานครอบนะคะ เป็นการครอบ ฝาท้ายเข้าไปคำว่า FORD นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะสำหรับกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ Outlander เหมือนกันค่ะ พร้อมวินนะคะที่ไว้ สำหรับลากนั้นลากจูงนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟ อันนี้จะเป็นไฟถอยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไฟเขาเรียกว่า มันจะเป็น เขาเรียกว่า ไฟ daylight นะคะ ตรงนี้ที่เวลาเราถอยอะค่ะ มันก็จะมีไฟขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ในส่วนของด้านข้างนะคะ เราก็จะติดสติกเกอร์คำว่า 4x4 นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เพิ่มให้รถดูดุขึ้นนะคะ ดูสวยขึ้นสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังอยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในครอบครัวหรือว่าใช้งานขนของหรือบรรทุกของรถคันนี้ก็สามารถบรรทุกหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันนะคะคันนี้นะคะคันนี้ก็ข้างในนะคะ เราทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมทีจะเป็นเบาะผ้านะคะในก็ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้คุณลูกค้านะคะ เป็นเบาะดำนะคะ เดินด้ายสีแดงนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ติดตั้งเพิ่มมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สำหรับพวงมาลัยค่ะ บนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย แล้วก็สามารถรับสายวางสายนะคะ โทรเข้าโทรออกผ่านพวงมาลัยได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน แล้วก็ขับเบามากๆเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยไฟฟ้าใน Ford Ranger ของเรานะคะ ในราคาแบบนี้ได้พวงมาลัยไฟฟ้านี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ คุ้มค่าโดยที่แบบว่ามากๆเลยค่ะตรงนี้สำหรับจอนะคะคันนี้เดิมทีก็จะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เราเปลี่ยนให้นะคะเป็นจอ Android นะคะ เหมือนเรายก iPad นะคะมาไว้ที่รถคันนี้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ สามารถเล่นดูหนังดู YouTube นะคะ แล้วก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนยกสมาร์ทโฟนมาวางไว้ที่รถคันนี้เลยนั่นเองค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็สามารถทักเนะมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะเนะยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าทักมาแล้วนะคะเนะ ตอบช้านะคะ ก็รบกวนลิงก์นะคะ ด้านล่างเลยนะคะ เป็นลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเนะก็จะลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจก็ทักมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปของเนะด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Ford Ranger XL Plus นะคะ ที่เป็น 4 ประตูราคาประหยัดที่สุดคือ 749,000 บาทนั่นเองค่ะ ก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ